พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าว เลขที่สองศูนย์หกหมู่หนึ่งตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง ความมักใหญ่ใฝ่สูงและแผ่นดินของพระเจ้า สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการพระคำนำชีวิตได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ คุณผู้ฟังครับและก่อนที่เราจะศึกษาพระวจนะธรรมของพระเจ้าวันนี้นะครับ ทางโครงการพันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าวจะขอถือโอกาสนี้กล่าวขอบคุณพี่น้องคุณผู้ฟังครับที่ท่านได้กรุณามีส่วนสนับสนุนพันธกิจนี้นะครับวันนี้เราก็ได้รับกล่องพัสดุหนึ่งกล่องจากพี่ธเนศครับที่ท่านได้กรุณาส่งหนังสือตำรับตำราคู่มือในการศึกษาให้กับเด็กๆที่บ้านพระคุณอุปถัมภ์มานะครับขอพระเจ้าอวยพระพรท่านนะครับและนอกจากนี้ก็ยังมีพี่น้องนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณฝนก็ดีแม่อ้อยก็ดีแม่จอยก็ดีคุณกายและพี่น้องอีกหลายท่านที่ไม่ได้เอ่ยนามนะครับที่ได้มีส่วนในการถวายทรัพย์สนับสนุนพันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์กันเข้ามานะครับขอให้บำเหน็จพระพรอันอุดมจากองค์พระผู้เป็นเจ้าจงหนุนเสริมและอวยพระพรมาอย่างตัวท่านเองสุขภาพร่างกายของท่านครัวเรือนของท่านพันธกิจการงานลูกหลานของท่านทุกคนจงจำเริญยิ่งยิ่งขึ้นสืบสืบไปนะครับคุณผู้ฟังครับและถ้าหากว่าคุณผู้ฟังท่านใดนะครับมีความประสงค์อยากจะมีส่วนกับพันธกิจนี้คุณผู้ฟังก็ดูรายละเอียดที่รายการได้ครับมีข้อมูลทั้งหมายเลขบัญชีหมายเลขธนาคารหรือว่าถ้าท่านอยากจะส่งเป็นพัสดุเป็นของใช้ที่จำเป็นเข้ามาก็มีที่อยู่อยู่ที่นั่นด้วยคุณผู้ฟังเปิดดูรายละเอียดต่างๆมีที่นั่นหมดเลยนะครับรวมทั้งมี ไอ ดี ไลน์ มีหมายเลขโทรศัพท์ด้วยครับเพื่อว่าคุณผู้ฟังจะได้โทรศัพท์เข้ามาสอบถามช่องทางและความจำเป็นความต้องการเพื่อจะได้มีส่วนเลือกในการสนับสนุนตามความเหมาะสมตามที่ท่านเห็นสมควรครับ คุณผู้ฟังครับและนอกเหนือสิ่งอื่นใดนะครับ ทางรายการของเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าพระพรจากพระวจนะคำของพระเจ้าที่นำมาแบ่งปันสู่คุณผู้ฟังเป็นประจำทุกๆวันนะครับจะช่วยปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้ชีวิตของท่านนั้นเติบโตเข้มแข็งในองค์พระผู้เป็นเจ้ามากยิ่งขึ้นและที่สำคัญนะครับทุกครั้งเมื่อท่านเรียนรู้ศึกษาพระคำของพระเจ้าขอให้ความเชื่อของท่านเติบโตเข้มแข็งเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นและท่านจะสามารถสำแดงความเชื่อออกมาเป็นความประพฤติที่ผู้คนสามารถสัมผัสได้และตัวท่านเองก็สามารถสัมผัสได้ว่าท่านมีความเปลี่ยนแปลงในชีวิตของท่านในความเชื่อของท่านและในการประพฤติปฏิบัติการดำเนินชีวิตของท่านสำแดงออกมาตามความเชื่อที่ท่านมีอยู่นั้นนะครับ ซึ่งผมจะขออ่านพระคำของพระเจ้าเพื่อเป็นการหนุนใจเราทั้งหลายที่จะมีความเชื่อที่สำแดงออกมาเป็นความประพฤตินะครับมาจากพระธรรมยากอบบทที่สองตั้งแต่ข้อสิบสี่เป็นต้นไปได้กล่าวไว้ว่า ดูก่อนพี่น้องของข้าพเจ้า แม้ผู้ใดจะว่าตนมีความเชื่อแต่ไม่ประพฤติตามจะได้ประโยชน์อะไร ความเชื่อของเขาจะช่วยเขาให้รอดได้หรือ ความเชื่อนั้นถ้าไม่ประพฤติตามก็ไร้ผล แต่บางคนจะกล่าวว่าคนหนึ่งมีความเชื่อแต่อีกคนหนึ่งมีการประพฤติ จงแสดงให้ข้าพเจ้าเห็นความเชื่อของท่านที่ไม่มีการประพฤติตามและด้วยการประพฤติตามข้าพเจ้าจะแสดงให้ท่านเห็นความเชื่อของข้าพเจ้า ท่านเชื่อว่าพระเจ้าทรงเป็นหนึ่งนั้นก็ดีอยู่แล้วแม้พวกปีศาจก็เชื่อและกลัวจนตัวสั่น แน่คนโฉดเขลา ท่านต้องการให้พิสูจน์หรือว่าความเชื่อที่ไม่ประพฤติตามนั้นไร้ผล เพราะกายที่ปราศจากจิตวิญญาณนั้นไร้ชีพแล้วฉันใด ความเชื่อที่ปราศจากการประพฤติตามก็ไร้ผลฉันนั้น คุณผู้ฟังครับจึงอยากจะหนุนใจคุณผู้ฟังนะครับที่เราจะเติบโตมากยิ่งยิ่งขึ้นทุกครั้งเมื่อเราศึกษาพระคำของพระเจ้าอย่าให้เราเป็นเพียงผู้ที่ศึกษาพระคำของพระเจ้าเป็นนักการศึกษาผู้ที่เต็มไปด้วยวิชาการสะสมความรู้เต็มสมองเต็มหัวจนหัวเราโตแต่ร่างกายอวัยวะส่วนอื่นๆนั้นไม่ได้เติบโตตามไม่ได้สำแดงความรู้ไม่ได้สำแดงความเชื่อให้สมกับที่มีความรู้ให้สมกับการที่ได้ศึกษาพระคำของพระเจ้าออกมานะครับผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังก็คงจะเคยมีประสบการณ์เคยได้ยินเคยรับรู้อาจจะเคยเห็นผู้รับใช้พระเจ้า ซึ่งหลังจากที่เขารับใช้พระเจ้ามาระยะหนึ่งก็ได้มีโอกาสพัฒนามีโอกาสได้เรียนรู้เพิ่มเติมมีโอกาสได้เรียนสูงมากยิ่งขึ้นยิ่งสูงขึ้นเท่าไหร่ภาษาที่เขาพูดกับเราภาษาที่เขาคุยกับเราดูเหมือนว่าจะเป็นเหมือนมนุษย์ต่างดาวไปซะละและเป็นผู้ที่รับใช้พระเจ้ากลายเป็นเอาตำแหน่งเอายศเอาความรู้เอาศักดิ์เอาสีเอาเสื้อคลุมเอาอะไรมากมายมาเป็นเงื่อนไขมาเป็นสิ่งที่ประกอบเพื่อที่จะให้มีบทบาทมีอำนาจหน้าที่ในตำแหน่งที่สูงขึ้นซึ่งหาได้มีส่วนขับเคลื่อนการรับใช้พระเจ้าที่เพิ่มพูนให้พี่น้องในคริสตจักรมีความรักพระเจ้าเติบโตในองค์พระผู้เป็นเจ้าเพิ่มขึ้นตามความรู้ที่ตัวเองได้เรียนรู้มา คุณผู้ฟังครับอย่าให้เราเป็นคนแบบนั้นเลยนะครับซึ่งในพระคำของพระเจ้าอาจารย์เปาโลได้กล่าวตักเตือนเอาไว้นะครับว่าคนที่มีสติปัญญาต่างๆนั้นถึงวาระก็จะถูกทำลายให้สิ้นลงไปนะครับจะไม่มีค่าไม่มีความหมายอะไรเลยนะครับซึ่งพระเจ้าได้ทรงเลือกคนที่โลกถือว่าโง่เขลาเพื่อทำให้คนมีปัญญานั้นอับอายและได้ทรงเลือกคนที่โลกถือว่าอ่อนแอเพื่อทำให้คนที่แข็งแรงอับอายเหตุฉะนั้นจึงหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะไม่ปล่อยให้ค่านิยมแบบนี้เข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราครับขอเพียงแต่เราสำแดงความเชื่อที่เราได้เรียนรู้มานั้นออกมาเป็นความประพฤติปฏิบัติที่ทุกคนสามารถมองเห็นได้ครับ คุณผู้ฟังครับและสำหรับพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะนำมาศึกษาร่วมกันในวันนี้นะครับ มาจากพระกิตติคุณมาระโกบทที่สิบ ข้อที่สามสิบสองจนถึงข้อที่สี่สิบห้านะครับ พระธรรมมาระโกบทที่สิบข้อสามสิบสองถึงข้อสี่สิบห้า มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ เมื่อกำลังเดินทางจะขึ้นไปยังกรุงเยรูซาเล็ม พระเยซูก็เสด็จนำหน้าเขา ฝ่ายเหล่าสาวกก็พากันคิดประหลาดใจ และคนที่เดินมาข้างหลังก็หวาดกลัว พระองค์จึงทรงเรียกสาวกสิบสองคนอีกแล้วตรัสสำแดงให้เขาทราบถึงเหตุการณ์ซึ่งจะเกิดแก่พระองค์นั้นว่า นี่แน่ เราทั้งหลายจะขึ้นไปยังกรุงเยรูซาเล็ม และเขาจะมอบบุตรมนุษย์ไว้กับพวกมหาปุโรหิตและพวกธรรมาจารย์ และเขาเหล่านั้นจะปรับโทษท่านถึงตาย และจะมอบท่านไว้กับคนต่างชาติ คนต่างชาตินั้นจะเยาะเย้ยท่านถมน้ำลายรดท่านจะเฆี่ยนตีท่านและจะฆ่าท่านเสียและวันที่สามท่านจึงจะเป็นขึ้นมาใหม่ ฝ่ายยากอบกับยอนบุตรของเสเบดีเข้ามาทูลพระองค์ว่า พระอาจารย์เจ้าข้า ข้าพระองค์ทั้งสองปรารถนาจะขอให้พระองค์ทรงกระทำตามคำขอของข้าพระองค์ พระองค์จึงตรัสถามเขาว่า ท่านทั้งสองปรารถนาจะให้เราทำสิ่งใดให้ท่าน เขาจึงทูลตอบว่า เมื่อพระองค์จะทรงพระสิรินั้น ขอให้ข้าพระองค์นั่งที่เบื้องขวาพระหัตถ์คนหนึ่ง เบื้องซ้ายคนหนึ่ง พระเยซูจึงตรัสแก่เขาว่า ที่ท่านขอนั้นท่านไม่เข้าใจ ถ้วยซึ่งเราจะดื่มนั้น ท่านจะดื่มได้หรือ และบัพติศมานั้นซึ่งเราจะรับท่านจะรับได้หรือ เขาทั้งสองทูลตอบว่าได้พระเจ้าข้า พระเยซูจึงตรัสแก่เขาว่า ถ้วยซึ่งเราดื่ม ท่านจะดื่มเป็นแน่ และบัพติศมาที่เรารับท่านจะรับก็จริง แต่ที่จะนั่งข้างขวาและข้างซ้ายของเรานั้น ไม่ใช่พนักงานของเราที่จะจัดให้ แต่พระเจ้าได้ทรงเตรียมไว้สำหรับผู้ใดก็จะให้แก่ผู้นั้น เมื่อสาวกสิบคนได้ยินแล้วก็มีความขุ่นเคืองยากอบและยอน พระเยซูจึงทรงเรียกเขาทั้งหลายมาตรัสว่า ท่านทั้งหลายรู้อยู่ว่า ผู้ที่นับว่าเป็นผู้ครองของคนต่างชาติ ย่อมเป็นเจ้าเหนือเขา และผู้ใหญ่ทั้งหลายก็ใช้อำนาจบังคับ แต่ในพวกท่านหาเป็นอย่างนั้นไม่ ถ้าผู้ใดใคร่จะได้เป็นใหญ่ในพวกท่าน ผู้นั้นจะต้องเป็นผู้ปรนนิบัติท่านทั้งหลาย และถ้าผู้ใดใครจะเป็นเอกเป็นต้น ผู้นั้นจะต้องเป็นทาสสมัครของคนทั้งปวง เพราะว่าบุตรมนุษย์มิได้มาเพื่อรับการปรนนิบัติ แต่ท่านมาเพื่อจะปรนนิบัติเขา และประทานชีวิตของท่านให้เป็นค่าไถ่คนเป็นอันมาก คุณผู้ฟังครับความมักใหญ่ใฝ่สูงอาจจะเป็นสิ่งที่ดีเป็นความทะเยอทะยานที่จะขับเคลื่อนเราให้มีการพัฒนาตัวเองนะครับถ้าตราบใดที่ความมักใหญ่ใฝ่สูงนั้นมันไม่เข้ามาครอบงำชีวิตของเราจนทำให้เราตกเป็นทาสและทำให้พวกเรามีความก้าวร้าวหรือมีจิตใจที่ไร้ความปราณี เพียงเพื่อจะทำให้ความปรารถนาของพวกเราสำเร็จ สำหรับพวกสาวกเองบางคนก็ยังมีความมักใหญ่ใฝ่สูงในทางที่ไม่ถูกต้องอยู่ตามพระคำของพระเจ้าที่เราได้อ่านผ่านไปนะครับนี่จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้องค์พระเยซูต้องตรัสย้ำอีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับการเป็นผู้ปรนนิบัติรับใช้ เพราะในแผ่นดินของพระเจ้านั้นผู้ที่จะเป็นใหญ่จะต้องเป็นผู้ที่ปรนนิบัติและเป็นผู้รับใช้คนอื่นเป็นอันดับแรกซะก่อน สำหรับเรื่องที่เตือนใจพวกเรานั้นก็คือเรื่องการที่พระเยซูกำลังจะเสด็จดำเนินเข้าสู่กรุงเยรูซาเล็มเพื่อเดินทางไปสู่การสิ้นพระชนบนไม้กางเขน ซึ่งเป็นการเน้นความจริงที่ว่าพระองค์นั้นทรงเป็นผู้รับใช้ที่แท้จริงที่ทนทุกข์ดังที่ผู้เผยพระวจนะอิสยาห์ได้กล่าวเอาไว้นะครับ ซึ่งข้อเท็จจริงในบริบทนี้การถกเถียงกันเรื่องว่าใครจะได้รับตำแหน่งอะไรในแผ่นดินสวรรค์เมื่อพระเยซูทรงได้รับพระเกียรตินั้นมันจึงฟังดูแล้วเป็นเรื่องที่ไร้สาระไม่ถูกกาลเทศะเอาซะเลยนะครับซึ่งเราก็เห็นความมักใหญ่ใฝ่สูงเกิดขึ้นท่ามกลางสาวกของพระเยซูสองคนในตอนนี้และก็ยังเกิดขึ้นมาจนถึงปัจจุบันนี้เราเห็นในองค์กรคริสตจักรในองค์กรคริสเตียนหลายๆองค์กรมีการแย่งชิงตำแหน่งกันเลื่อยขาเก้าอี้กันมีการใช้เสียงจำนวนมากเอาชนะคะคานกันเพื่อจะได้ตำแหน่งเพื่อที่จะได้มีอำนาจในการปกครองก็เป็นสิ่งที่น่าคิดมากเลยทีเดียวว่าแทนที่เราจะเหน็ดเหนื่อยทุ่มเทแข่งแย่งกันแข่งกันในการประกาศถึงการที่พระเยซูคริสต์ทรงมีชัยชนะเหนือความบาปเหนือความตายการคืนพระชนของพระเยซูแต่เรามาแข่งกันในสิ่งที่ไร้สาระในสิ่งที่กินลมกินแล้งนะครับคุณผู้ฟังครับพระเยซูคริสต์พระองค์ได้ทรงเปรียบเทียบการสิ้นพระชนของพระองค์เป็นเหมือนกับถ้วยที่พระองค์จะทรงดื่มหรือบัพติศมาแห่งการทนทุกข์ที่พระองค์กำลังจะไปรับนั้นเพื่อที่จะเตือนสติให้พวกสาวกทั้งหลายได้ระลึกว่าผู้ที่ต้องการจะเป็นใหญ่ ก็จะต้องเตรียมพร้อมสำหรับการรับความทนทุกข์ที่จะติดตามมาด้วย ดังนั้นการเป็นใหญ่ในแผ่นดินของพระเจ้าไม่ใช่เหมือนกับการเป็นใหญ่ในโลกนี้ เพราะสิ่งที่สำคัญนั้นไม่ใช่เรื่องของอำนาจหรือตำแหน่งหรือเงินทองต่างๆและไม่ใช่เรื่องของการเป็นเจ้าเป็นนายที่จะคอยบงการผู้อื่น เหมือนกับผู้นำต่างๆที่เราได้เห็นอยู่ เพราะว่าแม้แต่พระเยซูเองผู้ทรงสมควรจะได้รับพระเกียรติที่ยิ่งใหญ่ แต่พระองค์กลับทรงยอมถ่อมพระองค์ลงมาและยอมสละพระชนของพระองค์เพื่อเป็นค่าไถ่แก่คนเป็นอันมาก นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไม การที่จะเป็นคนยิ่งใหญ่ที่แท้จริง จึงจะดูได้จากการปรนนิบัติรับใช้ในชีวิตของพวกเขาไม่ใช่ดูจากเกียรติยศตำแหน่งที่พวกเขามีอยู่ คุณผู้ฟังครับหวังว่าข้อคิดจากพระคำของพระเจ้าที่เราได้ศึกษาร่วมกันในวันนี้นะครับจะเตือนสติเราทั้งหลายว่าเมื่อเราได้มีโอกาสเป็นผู้นำเมื่อเรามีโอกาสได้เป็นผู้ที่ดูแลคนอื่นเราจะเป็นผู้นำที่จะเป็นผู้ปรนนิบัติและพร้อมในการที่จะเข้าสู่การทนทุกข์เราจะไม่แสวงหาการยอมรับไม่แสวงหาเกียรติยศชื่อเสียงเหมือนกับทางโลกนี้ที่แสวงหาที่ดิ้นรนหากันแต่เราจะแสวงหาการปรนนิบัติรับใช้พระเจ้าการประพฤติตามความเชื่อที่เรามีอยู่ที่ทำให้คนอื่นทำให้พี่น้องรักพระเจ้าเข้าใจน้ำพระทัยของพระเจ้าและเติบโตเข้มแข็งในองค์พระผู้เป็นเจ้าจากการทุ่มเทปรนนิบัติรับใช้พระเจ้าจากชีวิตของเราตลอดเวลาครับ คุณผู้ฟังครับทางโครงการพันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าวจะขอนำรายการนี้อำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับขอบำเหน็จพระพรจากองค์พระผู้เป็นเจ้าจงเป็นของคุณผู้ฟังทุกทุกท่านจนกว่าเราจะกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ
มองกางเขนน้ำตาริลา ที่คนทากทางตามทางเคียนตีลากดึง จับพระองค์ตรึงตะปูตีมือเท้าไว้ โลหิตหลั่งไหล บนไม้กางเขนสีแดง มองกางเขนหัวใจเต้นที ชื่นชมยินดี สุดที่เหลือพันละนา บนกางเขนนั้นที่พระองค์มรณา ไทยเราชาวโลกา ทั่วลาจะพ้นความตาย สุด จะเอ่ยเป็นคำพูดได้ เนื้อคำบรรยายความรักขององค์ทรงธรรม ยอมทุกยอมทนไทยเราพ้นบาปจองจำแม้บางคนทำต่อพระองค์ไม่มีเยื่อใย มองกางเขนซาบซึ้งในใจ น้ำตารินไหล ผิดใดที่เคยทำมา ขอองค์ทรงธรรมยกโทษพระองค์เจ้าข้า บาปผิดที่เคยทำมาขอวันทาสำนึกในพระคุณ สุด จะเอ่ยเป็นคำพูดได้เนื้อคำบรรยายความรักขององค์ทรงธรรม ยอมทุกยอมทนไทยเราพ้นบาปจองจำแม้บางคนทำต่อพระองค์ไม่มีเยื่อใย มองกางเขนซาบซึ้งในใจ น้ำตารินไหล ผิดใดที่เคยทำมา ขอองค์ทรงธรรมยกโทษพระองค์เจ้าข้า บาปผิดที่เคยทำมาขอวันทาสำนึกในพระคุณ